สวัสดีครับผมพบกับคลื่นดักนกดักไก่ค่ายขี้เมาสกลนครอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้จะมารีวิวนำเสนอ คลื่นดักนกกวักนะครับ คลื่นดักนกกวักหรือบ่วงดักนกกวักนะครับ แบบเป็นชุดนะครับหรือขายแยก ก็มีนะครับวันนี้จะมารีวิว ชุดพร้อมต่อนกกวักนะครับแล้วก็จะมารีวิว ในการส่งของ ไปในตัวด้วยนะครับว่าลูกค้าท่านไหนสั่งอะไรไปบ้างนะครับ ครับมาเริ่มกันเลยครับ ขึ้นดักนกกวักนะครับ ขึ้นแขนนะครับ มีทั้งขึ้นแขนขึ้นหลัก ทั้งหลักเดียวและผีเสื้อนะครับ เอาบ่วงแขนก่อนเลยแล้วกันนะครับผม ขึ้นแขนนะครับ ลายทหารนะครับลายพรางทหารนะครับ สีเขียว นะครับเป็นสีเขียวห่วงทองเหลืองนะครับ ห่วงทองเหลืองต่อด้วยสาย PE นะครับ ต่อด้วยสาย PE นะครับตัวนี้จะเป็นสีเขียวนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาลหรือสีใบไผ่แห้งนะครับผม สีน้ำตาล สีใบไผ่แห้งนะ จะมี2โทนสีนะครับทางค่ายเรา นะครับจะเน้นให้เป็นพรางธรรมชาตินะครับ จะพันได้นะครับพันได้พันลายนะครับแล้วก็หยอดนะครับหยอดกาวเคลือบไว้นะครับ เพื่อความ คงทนถาวรนะครับ ทางค่ายเราจะเน้น พันหลอดด้วยได้นะครับทางค่ายเรา นะครับ ให้มันดูสวยงามนะครับ ให้ดูมันพรางนะครับ พันหลอดนะครับ มันมีแบบขนาด 4 นิ้วและ 4.5 นิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็น 4.5 นิ้วนะครับ ดักได้ทั้งกวัก อีลุ้มนกกระปูดนะครับผม ตัวนี้จะเป็น 4 นิ้วนะครับ4 นิ้วนะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง4 นิ้วนะครับ เชือกข้าวจะเป็นเชือก หนังถักลายกระดูกงูนะครับ แข็งแรงทนทานถาวรนะครับ ล็อตก่อนๆหน้านั้นจะเป็นพวกเชือกดำนะครับเชือกดำตัวนี้เรา มาเพิ่มความแข็งแรงขึ้นมาอีกนะครับ เป็นเชือกหนังถักลายกระดูกงูนะครับผม ครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับเชือก หนังถักลายกระดูกงูเหมือนกันนะครับผม มีสีน้ำตาลและสีเขียวนะครับตัวนี้เปรียบ เทียบให้ดูว่าระหว่าง4นิ้วกับ 4.5 นะครับ ขนาดมันนะครับ ตัวนี้จะเป็นดักอีลุ่มได้นะกระปูดได้นะครับ ตัวนี้4นิ้วเพิ่มความกระชับขึ้นมานะครับสำหรับนกกวัก ใช้กับนกอีลุ่มได้ไม่ได้เหมือนกันครับ แต่ส่วนมากเขาจะใช้ 4.5 หรือ 5 นิ้วนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ 4 นิ้วนกอีลุ่ม นะครับ นกกวักผมอยากแนะนำให้เป็น4นิ้วนะ เห็นผลนะ ที่เขาคนไหนที่เน้นนกกวักนะ เน้นนกกวักแนะนำให้4นิ้วนะครับ บ่นกมันจะไม่รอดนะครับ ไม่รอด ลดการรอด แล้วมันจะดูดเร็วขึ้นนะครับ จะติดเร็วขึ้นนะครับ แนะนำ4นิ้วนะครับผม ชุดพร้อมต่อก็มีครับ สั่งได้ครับ ลำโพงก็มีนะครับ เน้นลำโพงผมจะเน้นเล็กๆนะ เท่ากำปั้นนะ เล็กๆกำปั้นใส่กระบอกได้นะครับ บอกกระบอกไม้ไผ่หรือ พวกกระบอกกระดาษก็ได้นะครับ เสียงจะก้องไกลนะครับผม เน้นลำโพงเล็กนะฮะ พกง่ายสะดวกนะครับ แล้วก็หุ่นยางนะครับ หุ่นยางนกกวักก็มี ขายแยกก็ขายนะครับ ขายเป็นชุดก็ขายครับผม โทรสอบถามได้ ชุดพร้อมต่อก็มีนะครับ เอาไปพร้อมต่อเลยก็ได้นะครับ หรือจะซื้อแยกก็มีให้จำหน่ายนะครับ ครับผม มารีวิวการส่งของไปเลยในตัวก็ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นห่วงนะ ห่วงทองเหลืองนะ ห่วงทองเหลืองครับ อยู่ในกองอย่างนี้ก็ประมาณหมื่นนะ หมื่นห่วงนะครับ ก็ถุงนี้ก็800แล้ว อันนี้800ตัวนี้2,500อันนี้เท่าไหร่ อันนี้1,500ครับ อันนี้ก็1,500อันนี้เท่าไหร่นี่ อันนี้2,000อันนี้1,800อันนี้1,800นะครับ รวมแล้วก็ห่วงก็มีจำหน่ายนะครับ ห่วงทองเหลืองทำไว้ตอนนี้สต็อกมีอยู่หมื่นกว่าห่วงนะครับผม โทรสั่งสอบถามได้นะครับ ครับผม หรือท่านจะเอาไปร้อยเอง ครับ ถ้าจะเอาไปร้อยเอง นะครับ เราก็มีให้นะ ท่านไหนจะเอาไปร้อยเองนะครับ ที่ทำเป็น เข้าหลอดเข้าอะไรพันหลอดเรียบร้อยนะครับ เอาจะเอาไปร้อยเองก็มีนะครับ ตอนนี้มีอยู่1,300 เส้นนะครับ จะไปร้อยเองนะครับ ท่านไหนเอาไปร้อยเอง หรือจะไปร้อยใช้เอง หรือเอาไปร้อยไปจำหน่าย เราก็มีให้ท่าน สั่งนะครับผม โทรมาสั่งมาสอบถามได้ครับ มารีวิวตัวนี้ท่าน อยู่จังหวัดเดียวกันเลย สกลนครอำเภอสว่างนะครับผีเสื้ออีลุ่ม2 15 หลัก30 บ่วง2ชุดนะครับ ตัวนี้ คือนิลุ่มนะครับคุณ ทิวากรจังหวัดปทุมธานีนะครับ ลำโพงเมม ขึ้นดาวอีลุ่มนะครับตัวนี้ อำเภอบ้านโป่งราชบุรีนะครับ สั่งขึ้นเมมลำโพงนะครับ แล้วก็ท่านนี้ก็สั่งแต่นกคุณนกนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับตัวนี้ แต่นี้ชุดพร้อมต่ออีลุ่มนะครับตัวนี้ครับผมชุดต่ออีลุ่มจังหวัดไหนนี่ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ชุดต่ออีลุ่มนะครับ นี่จะเป็น คืนแขน4 นิ้วนะครับ4 นิ้ว50 บ่วง1ชุดนะครับคุณสุรีนะครับอำเภอจังหวัดลำปางนะครับผม ขึ้นแขน4 นิ้วนะ พูดถึงถ้ามัดให้สวยมันก็สวยนะครับเพราะว่าไม่ถ้าเราทำไปสวยแล้วไปแกะแล้วก็ใส่มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะดูไม่ค่อยสวยไม่ค่อยเป็นระเบียบแต่มันไม่เกี่ยวการใช้งานนะ เพราะถ้าทำให้สวยมันก็ทำให้ได้นะครับเพราะท่านก็ไปแกะมันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วทำไมขึ้นไม่สวยจะเลยสวย ครับเพราะว่าเราก็ส่งไป นะครับถ้าเรามัดรวบๆมันก็สวยนะครับ นี่เราจัดไปตามธรรมชาตินะเอาไปแกะท่านเดี๋ยวก็ไป ถึงจะทำสวยๆไปท่าน ก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับให้มาใช้งาน นะครับตัวนี้ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ พอเรา จัดเข้าไปก็ได้นะ เดี๋ยวลองจัดมาดูสักอันสวยๆสักอัน นี่ อุบลราชธานีตัวนี้นะครับ เอาในบ่วงไก่30 หลัก2ชุด บ่วงแขวนกวัก1ชุดนะครับ เนี่ยถ้าทำ เนี่ยถ้าจัดให้มันสวยนะครับ ถ้าเป็นระเบียบ นะครับ ตัวนี้อีลุ่มนะครับ อีลุ่มกับเมมนะครับ อำเภอราชบุรีไอจังหวัดราชบุรีอันนี้นกเขานะ เชียงใหม่ ครับ อันนี้ก็นกเขาเหมือนกัน จังหวัดยโสธรนะครับ นกเขาทานแถบนี้นกเขา ตัวนี้ขอนแก่นนะครับ25 หลัก อันนี้15 หลัก2ผืนจังหวัด ระยองนะครับ อันนี้จังหวัดอะไรอันนี้จังหวัดแพร่นะครับนกเขาจังหวัดแพร่ นนจังหวัดชลบุรีนะครับนกเขา ขึ้นแขวนตัวนี้4 นิ้วนะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับ ตัวนี้ขึ้นแขน4 นิ้วเหมือนกันจังหวัดนครสวรรค์นะคนที่เขาเคยใช้4 นิ้วเห็นผลเขาจะสั่งต่อนะ ตัวนี้อีลุ่ม จังหวัดนครพนม อีลุ่ม30หลักอันนี้ขึ้นเขียน4 นิ้วลูกค้าบอกไม่เอารางเก็บนะครับผมจังหวัดอุดรธานีนะครับ ไม่เอารางเก็บแล้วก็ส่งให้เอาก็บางคนเข้าไปมันก็ พูดถึงขึ้นเขียนนะครับ ถ้าใส่รางเก็บมันจะเบี้ยวนะถ้าใส่ตลอดเวลา นะครับ ผมแนะนำที่หลังการใช้งานถอดออกมาจาก นี่เลยนะครับสังเกตดูครับมันจะเบี้ยวนะ ถ้าใส่มานานๆเนี่ยเอ็นตรงมาออกมาเนี่ยมันจะเบะออกมาอย่างนี้นะครับ เบะออกมาอย่างนี้นะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่า หลอดมันกว้างนะ แนะนำเอาไปใส่รางเก็บแล้วก็เอาไปใช้ตอนเอาไปต่อเอาไปดักนะครับ พอดักเสร็จผมแนะนำให้แกะออกมาเลยนะครับ แกะออกมาแล้วไปห้อย ไว้อย่างนี้ไปเกาะตรงตะปูหรือว่าหาไม้ไผ่หรือหากระบอกที่ห้อยไว้อย่างนี้นะครับเพราะบ่วงมันจะไม่เบี้ยวนะครับ ถ้าใส่รังเก็บตลอดอีกสักเดือนสองเดือนเบี้ยวนะครับผมแนะนำนะ ตัวนี้บัตรเพชรบูรณ์เคลื่อนแขน4 นิ้ว 4.5 นิ้ว2 ชุดนะครับ ตัวนี้ก็4 นิ้วจังหวัดลำปาง ถนนชลบุรีนะครับ4 นิ้ว ตัวนี้3 ผืนนะครับเคลื่อนแขน3 ผืน จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ นี่ไก่นะ จังหวัดนครสวรรค์นี่ลุ้มนะครับ นี่ลุ้มจังหวัดนครพนมนะครับผม โทรมาสั่งมาสอบถามได้ครับผม ร้านค้า ท่านไหนจะเอาไปจำหน่ายก็โทรมาสอบถามมาสั่งกันได้นะครับ สั่งเข้ามาได้นะ สั่งเข้ามาได้ครับ อันนี้ตัวนี้จะเป็นอีลุ้มนะครับ ท่านจะเอาเข้าหลักเองก็มีนะครับ ท่านไหนจะเอาไปเข้าหลักเองครับอีลุ้มนะครับ เดี๋ยวให้ดู ไม่ อีลุ้มนะครับ นี่ครับแบบมีล็อกครับผม โอ้เตะซูมยากเลย นะครับแบบมีล็อกนะครับ ต่อด้วยสาย PE นะครับ โอ้ยโทรศัพท์ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับแบบมีล็อกนะครับ ท่านไหนจะเอาเข้าหลักเองก็มีจำหน่ายนะครับ ต่อด้วยสาย PE ห่วงทองเหลืองนะครับ สาย PE ห่วงทองเหลืองนะครับผม แบบมีล็อกนะครับ เดี๋ยวให้มันชัด นี่ซูมให้เลยครับ เพราะจับมือเดียว ครับแบบมีล็อกนะครับ นี่ครับแบบมีล็อกนะครับ มันมีอยู่ตอนนี้ก็มีอยู่ 3,000 กว่าเส้นนะครับเพราะมันเป็นมัดละร้อยนะ มัดละ100เส้นณตอนนี้นะครับวันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่ เท่าไหร่วันที่5นะครับวันที่5พฤษภานะครับ มีอยู่ 3,000 กว่าเส้นนะครับ ถ้าหมดล็อตนี้ก็จะเป็นล็อตหน้านะครับผมท่านที่จะเอาไปเข้าหลักเองนะครับ ของน้องอีลุ้มนะครับ เอ็นเบอร์80นะครับเอาไปทำเป็นบ่วง5นิ้ว 5.5 นิ้วได้นะ5ถึง 5. นิ้วนะครับ5นิ้วถึง 5.5 นิ้วได้ครับผม ที่ทำไว้นะครับ เข้าหลักเองเอาไปเข้าหลักเองนะครับโทรสอบถามได้ครับ หมดล็อตนี้ก็เป็นล็อตหน้านะครับผม โทรสอบถามได้ครับผมขึ้นดักนก ดักไก่ นะครับผม จะเอาเป็น ชุดหรือเอาเป็นแยก โทรมาได้ครับสอบถามได้นะครับ นี่คือเบอร์โทร นะครับเบอร์โทรแล้วก็ ID Line นะครับ บิลส่งของเลขพัสดุผมจะส่งทาง LINE นะผมก็จะโพสต์ใน LINE นะครับ นี่คือ ID Line นะครับโดยเบอร์โทร แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ เพราะว่าจะแจ้งเลขพัสดุทางนั้นนะครับและ สอบถามมาทางไลน์และเบอร์โทรได้ครับผม ฝากด้วยครับผม คลื่นดักนกกวัก แบบแขนและแบบหลักนะครับ มีพร้อมจำหน่ายนะครับไม่ต้องรอคิวนะครับ ของมีพร้อมส่งครับผมไม่ต้องโอนมา รอ รับของได้จ่าย ตังกับ พนักงาน ส่งของเลยครับผม ฝากกดติดตามด้วยครับผม คลื่นดักนกดักไก่ค่ายขี้เมาสกลนคร ขอบคุณครับ